สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ ในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยมีข่าวดีอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะจ๊ะเกม Avatar World อัปเดตแล้วนะแล้วคืออัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีของมาแจกฟรีเรานะคะ เยอะมากๆเลย แถมยังมีความลับใหม่ให้เรามาเล่นอีกด้วยนะจ๊ะจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่พาไปดูกันเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นนะจ๊ะนี้เลย เรามาดูสถานที่ใหม่ดีกว่านะจ๊ะนี่ก็คือสองสถานที่ใหม่ที่พี่โพนี่เนี่ยเคยบอกไปแล้วนะ อันนึงนะคะก็คือเป็นร้านสกินแคร์ค่ะ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นร้านขายเสื้อผ้าหรูหรานั่นเองนะ เดี๋ยวจะพาไปเนี่ยดูความลับในนั้นกันนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นนี้เลย ตอนนี้เนี่ยเดือนอะไรเอ่ย เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ ตอนนี้นะจ๊ะเขามีเป็นแพ็คใหม่เนี่ยสำหรับเดือนนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อนะ ก็จะได้ของพวกนี้เนี่ยไปเต็มไปหมดเลยทุกคนโหคือแบบว่าเยอะมากๆนะจ๊ะ ดูซิมีอะไรบ้าง มีแบบว่าเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เลย อันนี้แบบว่าเป็นเสื้อผ้าแนวหรูหราปะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ดูแบบว่า เอ้ย เป็นสวนหลังบ้านหน้าบ้านหรือเปล่าเอ่ยเอ้ย น่าสนใจนะจ๊ะ แล้วก็มีรถคันใหม่ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะจ๊ะ มันยังขึ้นอยู่นะว่า you need to wait นะคะ ก็คือเราต้องรอก่อนนะจ๊ะสำหรับใครที่เสียเงินซื้อนะ ก็จะมีแบบว่าชุดนอนฟลามิงโก้นะคะ แล้วก็มีแบบว่าอุ้ยเป็นน้องหมาน้องแมวทุกคน อันนี้เนี่ยเขาเขียนว่า pet maker นะคะ ในอนาคตนะคะ พี่โพนี่คิดว่าน้องหมาน้องแมวพวกนี้เนี่ย มันน่าจะแบบว่าสามารถ custom นะคะ พวกเสื้อผ้าอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะเพื่อน อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยสำหรับอัปเดตในอนาคตนะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่านี้เขาบอกว่ามันเป็นเซตน้องหมาคอกี้นะคะ แล้วก็น้องแมวพี่โพนี่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ แต่ว่าดูแบบดูเฟี้ยวนะคะ ดูเป็นแกงมากเลยทุกคน เอาล่ะต่อไปนะคะ เราพูดถึงของเติมแล้วใช่ไหม เรามาพูดต่อเลยทุกคนสำหรับของฟรีประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พี่โพนี่บอกเลยโอ้โหน่ารักเวอร์เลยทุกคนนี่เป็น February Gifts นะคะ ใครที่พลาดเดือนมกราคมไปแล้วเนี่ยพี่โพนี่คิดว่าน่าจะรับไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนอ่ามาดูกันเลยดีกว่าพี่โพนี่นะคะ กดมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยกดได้แล้วทั้งหมดสี่แพ็คใช่ปะเดี๋ยวพี่โพนี่พาไปดูเลยนะ แล้วที่เหลือนะคะก็ยังมีแบบว่าหุยเป็นชุดนะคะ ชุดคู่กับเพื่อนอะไรแบบนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วก็มีของขวัญนะคะ เป็นแบบลับด้วยอ่ะมันขึ้นว่าอะไรเอ่ยนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรกันนะจ๊ะแต่ว่าน่าสงสัยมากๆเลยนะ แล้วก็แบบว่ามีเป็นพวกเครื่องวงดนตรีต่างๆด้วยนะ แล้วก็เฮ้ยนี่อะไรอ่ะทุกคนทุกคนเห็นเหมือนพี่โพนี่ปะน้องหมานะคะ คือแบบมีผมด้วยเหรอทุกคนโหจะโกเก้ไปไหนคะเนี่ยพี่โพนี่คิดนะคะ อนาคตเนี่ยมันสามารถ custom ชุดได้แน่ๆเลยนะจ๊ะแล้วก็มีเป็นแบบว่าพวกแพ็คโรลเลอร์เบดนะคะสำหรับน้องจิ๋วๆเลยแล้วก็อุ๊ยอะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นผนังนะคะวอลเปเปอร์ในอนาคตนะคะ แล้วก็มีของลับด้วยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าพอมันอัปเดตใหม่ๆแล้วเนี่ยครั้งถัดๆไปนะคะ มันจะเป็นอะไรกันนะจ๊ะที่มาแจกฟรีเราประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าทั้งหมดสี่อย่างเนี่ยที่เขาแจกฟรีเรามานะคะสวมใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะมาดูกันเลยตัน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 นะคะนี่เลยทุกคนอาจจะเห็นตั้งแต่แรกแล้วใช่ปะพี่โพนี่ก็แบบใส่แล้วนะจ๊ะโหพี่โพนี่ชอบมากเลยอะทุกคนดูดิเป็นแบบน้อง baby นะมีที่ติดหัวด้วยเราสามารถเอามาติดนะคะน้อง baby เนี่ยที่เขาหัดเดินหัดคลานอะไรแบบนี้เนี่ยได้เช่นกันนะจ๊ะโอ้น่ารักมากๆเลยอะแล้วดูดิอันนี้คือแบบว่าเป็นชุดน้องฮิปโปหมูเด้งนะคะน่ารักสุดๆส่วนนี้เป็นชุดแบบว่าเป็นปลาฉลามเนอะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะกระต่ายบุ๊บบีบนะจ๊ะโหบุ๊บบีบนะก็อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ยังไม่หมดทุกคนชุดที่พี่โพนี่กำลังใส่อยู่นะจ๊ะอันนี้เนี่ยก็เป็นชุดฟรีเหมือนกันนะดูเหมือนว่าจะเป็นชุดไปเที่ยวชายทะเลอะไรแบบนี้ป้ามีแว่นตาด้วยทุกคนอันนี้ก็แจกฟรีนะจ๊ะพี่โพนี่ลองใส่โอ้โหมันเก๋เวอร์เลยทุกคนดูสิโหอันนี้ก็แจกฟรีนะน่ารักมากๆ
pohnyz โพนี่บุ๊บบีไปอยากให้โพนี่ไปหาความลับให้หน่อยได้ไหมอะแต่ว่านะวันนี้อะบุ๊บบีอยากเล่นกับน้องๆคือแบบว่าชุดน่ารักมากเลยอะโพนี่ไปหาคนเดียวได้ไหมอะไม่เหงาใช่ปะ
ได้จ้ะบุ๊บบีบไม่เหงาอยู่แล้วนะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะพาเพื่อนๆไปหาความลับแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะไปที่ไหนก่อนดีไปที่นี่เลยดีกว่านะคะเป็น skincare shop นั่นเองนะจ๊ะมาถึงกันแล้วนะคะทุกคนพี่โพนี่เข้ามาในร้านแล้วโอ้โหนี่อะไรอ่ะนี่คือพนักงานร้านอย่างนั้นหรอโหยดูเท่มากเลยอ่ะดูชุดเขาสิดูเป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะเดี๋ยวเรานะคะลองเดินดูข้างในร้านดีกว่านะจ๊ะอาอาชแวมนะคะเดินอย่างไวเลยพี่โพนี่ไม่เสียเวลานะจ๊ะเฮ้ยนี่อะไรเอ่ยนี่คือชุดคลุมอาบน้ำนะคะโอ้โหสวยเลิศป่ะทุกคนแล้วคือยังไม่พออีกนะพี่โพนี่เห็นเฮ้ยดูดิเขามีถุงเท้านะคะแล้วก็เป็นถุงมือด้วยทุกคนแต่ว่าอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นใช่ปะลองไปเล่นกันดูนะคะเขามีถุงมือสองแบบกันเลยนะแล้วก็ยังไม่พออีกโหอันนี้คือแบบว่าสามารถล้างมือนะคะเอ้ยล้างหน้าได้เปล่าล้างผมล้างหน้าได้ด้วยทุกคนน่ารักอะน่ารักเวอร์เลยนะคะอันนี้นั่งได้แล้วก็ยังไม่พอนะคะพี่โพนี่สังเกตเห็นเห็นตรงสัญลักษณ์ตรงป้ายนี้ป้าเขาเป็นรูปภาพนะคะเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยชั้นวางของนะคะน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดผิวกายหรือเปล่าเอ่ยแล้วก็มีพวกโลชั่นด้วยนะอ่าไหนเราลองดูสิอ่ะขอถูสบู่หน่อยนะคะขอถูสบู่หน่อยอ่าถูตัวถูตัวนะคะถูแขนแล้วก็ถูขาด้วยทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยมีทั้งครีมต่างๆนะคะเต็มไปหมดเลยนะแต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมีเป็นพวกแอนิเมชันนั่นเองนะคะทุกคนโอ้โหดูดิพี่พนักงานก็สวยด้วยนะจ๊ะแถมยังใส่ชุดใหม่ด้วยแล้วก็ยังไม่หมดทุกคนอันนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวเราลองมาใส่ซิชแวบเฮ้ยอันนี้ก็คือเป็นหมวกคลุมอาบน้ำทุกคนแต่ว่ามันแบบว่าโหดูสูงนะคะดูแบบเป็นคุณนายมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในร้านนี้เราก็เป็นคุณผู้หญิงคุณนายเรียบร้อยแล้วนะคะพนักงานเนี่ยก็จะดูแลแล้วก็ต้อนรับเราอย่างดีเลยนะคะทุกคนเอะแต่ว่านะพี่โพนี่สงสัยมากเลยอ่ะตรงนี้เนี่ยมันมีกล่องอะไรก็ไม่รู้นะคะอยู่ด้วยอ่ะมันเป็นความลับหรือเปล่าเนี่ยเออมันเป็นความลับครับผมผมจะบอกอะไรให้คุณผู้หญิงฟังนะครับตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นเอออะไรเอ่ยที่ใส่ของนะครับผมอยากจะบอกว่า มันมีเป็นปริศนาตรงนี้ครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับอัชแวบนี่ยังไงล่ะ อันนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอากล่องของขวัญไปให้พี่ผู้หญิงผมสีน้ำเงินคนสวยคนนี้ครับ คุณพี่รู้ไหมคะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่ไหนครับจะต้องเอาของอันนี้เนี่ยไปส่งให้พี่เขาครับผมโอ้ดูเหมือนว่าจะคุ้นๆนะทุกคนเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือเปล่าพี่ผู้หญิงผมสีน้ำเงินคนนี้เนี่ยผมสั้นด้วยนะแถมยังสวยด้วย เอ๊ะคุ้นๆและโพนี่คิดว่านะ นี่เลยนี่เลยทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะพาเพื่อนๆมาที่นี่ดีกว่า เป็นที่โรงหนังนั่นเองนะจ๊ะเข้าไปกันเลยอาชแวบอ้าวเรามาอยู่ที่ไหนเอ่ยเรามาอยู่ข้างในโรงหนังนั่นเองนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าสิอาชืบชืบชืบนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยต้องเป็นผู้หญิงที่แบบว่าสวยมากๆใช่ปะกล่องของขวัญอันนี้จะเอาไปให้คุณเฮ้ยนี่หรือเปล่าวะคุณพี่ผู้หญิงที่ใส่ชุดดำอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ของขวัญอันนี้ของฉันเองค่ะขอบคุณนะคะโหสั่งมาตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้วยังไม่มาส่งอีกเขาไม่รู้นะคะว่าฉันอยู่ไหนนะอ๋อแต่ว่าโพนี่รู้ค่ะมาเอาไปให้คุณพี่ผู้หญิงเลยนะคะไอ้ชแวบเฮ้ยดูเหมือนว่าพี่ผู้หญิงเนี่ยเขากำลังจะให้อะไรเรามาเฮ้ยอันนี้อะไรเหรอคะเนี่ยเออคือว่าอันนี้เนี่ยเป็นดาวนะคะ คนที่แบบว่าหาความลับได้ถึงจะได้รับเท่านั้นค่ะคุณคือคนพิเศษยังไงเลยคะโอ้ my god ทุกคนดูเหมือนว่าเรานะคะจะเจอความลับอันนี้เนี่ยสามารถเอาไปประดับตกแต่งห้องของเราได้ด้วยนั่นเองค่ะเพื่อนๆงั้นฝากไว้ก่อนนะคะพี่ขาเออได้จ้ะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปพูดคุยกับพิธีกรก่อนนะคะพี่โพนี่อยากบอกว่าพี่โพนี่เนี่ยชอบชุดนี้แล้วก็แว่นตามากๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาความลับกันต่อดีกว่านะจ๊ะที่นี่เลยอะชืบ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 โอ้หยิบผิดตัวละครออกมาอีกแล้วโอ้แต่ว่านะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเฮ้ยอันนี้อะไรอะดูเหมือนว่าจะเป็นแผ่นเช็ดหน้าหรือเปล่าเออพี่โพนี่ขอลองเช็ดหน่อยอะชืบชืบเฮ้ยมันเช็ดได้ด้วยทุกคนดูดิแต่ว่านะเราจะเช็ดใครดีอะเอ๊ดูเหมือนว่าพี่คนนี้เนี่ยเขากำลังทานะคะเป็น blush on สีส้มๆที่แก้มอยู่เดี๋ยวลองเช็ดเขาสิอะชืบชืบเฮ้ยหายไปเลยทุกคนคือแบบว่าหน้าใสกริ้งเลยนะเนี่ยเออฉันดีใจมากๆเลยค่ะที่ร้านสกินแคร์เปิดแล้วฉันจะมาช้อปปิ้งทุกวันเลยโอ้โหคนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะรักการดูแลผิวมากๆเลยนะจ๊ะเนี่ยเอ๊แต่ว่านะบริเวณนี้เนี่ยเขามีเป็นพวกครีมอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอดูก่อนเฮ้ยหรือว่าตรงชั้นนี้นะมันจะเป็นพวกครีมทาหน้าเพื่อนๆเห็นปะมันมีรูปภาพด้วยนะแล้วก็ยังไม่พอทุกคนเดี๋ยวขอมาดูตรงนี้สิเฮ้ยตรงนี้ก็มีเป็นพวกครีมทาหน้าอีกแล้วนะแต่ว่านะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไหนขอลองดูซิว้าวทุกคนลิปสติกนะคะเป็นแบบลิปมันเลยอะมีใครคือแบบว่าใช้ลิปมันป้าพี่โพนี่เนี่ยใช้ลิปมันทุกวันเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนปากแห้งนะคะจะต้องบำรุงผิวบำรุงปากด้วยนะจ๊ะเฮ้ยแล้วนี่อะไรอะดูเหมือนว่าจะเป็นลูกกลิ้งทาใต้ตานะคะเพื่อนๆตาเนี่ยจะได้ไม่เป็นหมีแพนด้านะคะเอ้ยแอนิเมชันน่ารักอะเอ้ยแล้วอันนี้อะไรอะดูเหมือนว่าอันนี้นะพี่โพนี่คิดว่าน่าจะเป็นครีมกันแดดแบบ stick นะคะทุกคนเป็นครีมกันแดดแบบแท่งเอาไว้ทาที่หน้านะโอ้โหสุดยอดไปเลยอะอันนี้คือแบบว่าดีมากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่าเอ๊ะแต่ว่านะพี่โพนี่ก่อนไปดูนะพี่โพนี่เห็นอันนี้มันเป็นของใหม่ทุกคนอะไรอะเฮ้ย เป็นที่นวดหน้านะคะเพื่อนๆเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยนวดหน้านวดหน้าได้ด้วย แต่ว่านะ ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยพี่โพนี่สงสัยนะคะ มันคือถังขยะหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเราเนี่ยลองเอาของนะคะทิ้งเฮ้ยมันคือถังขยะค่ะทุกคนเวลาที่เราเนี่ยใช้แผ่นนะคะอันนี้เนี่ยเช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้วใช่ปะเราสามารถทิ้งขยะแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วตรงนี้เนี่ยล้างมือได้อีกนะโหสุดยอดไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อดีกว่า ว้าว ดูเหมือนว่าจะมีคุณผู้ชายด้วยนะ แล้วก็เขาเนี่ยก็ใส่ชุดเท่มากๆเลยนะจ๊ะแถมคนนี้เนี่ยก็ยังมีผ้าพันคออีกนะเอเขาคุยอะไรกันเนี่ย เออสวัสดีครับ สนใจผลิตภัณฑ์บำรุงผมหรือว่ายาสระผมอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ โอ้ my god ดูเหมือนว่าบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นโซนใหม่ก็คือ อันนี้เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผมนะคะไหนลองดูซิว้าวโอ้โหมีฟองด้วยอ่ะเพื่อนๆเห็นป้ามันเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์นะคะ เป็นฟองเลยเอ้ย มีแบบว่าเป็นพวกครีมนวดผมนะคะ สเปรย์ฉีดผมก็มีนะจ๊ะไหนดูอันนี้ซิต้องเป็นสเปรย์แน่นอนว้าว สเปรย์ฉีดผมเหรอเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยทุกคนน่ารักมากนะจ๊ะแล้วก็นะพี่โพนี่สังเกตเห็นวุอันนี้คือหวีแบบใหม่ค่ะเพื่อนๆเป็นแบบของฟรีเลยนะจ๊ะนี่หวีหวีหวีผมเลยนะ สุดยอดสุดยอดไปเลยอ่ะเองแต่ว่านะ พี่โพนี่สงสัยนะว่าที่นี่เนี่ยมันมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะ ให้ฉันแนะนำความลับไหมคะที่นี่เนี่ยมีความลับด้วยนะคะ คุณผู้หญิงอาจจะยังไม่สังเกตเห็นค่ะอันหนูจะเถิบไปก่อนนะจ๊ะอ่ะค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 ่ะเออความลับนะคะ ฉันอยากบอกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันมีกระดาษแผ่นความลับอยู่ค่ะ คุณผู้หญิงลองดูสิคะโอ้ my god ทุกคนมาเจอกระดาษแผ่นความลับตรงนี้แล้วนะจ๊ะเฮ้ยอะไรอะ่ะดูเหมือนว่ามันจะเป็นขั้นตอนการบำรุงผิวหน้าหรือเปล่าเอ่ยมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนเลยนะเนี่ยแล้วของพวกนี้เนี่ยต้องไปหาจากไหนบ้างน่ะเออดิฉันขอแนะนำนะคะ ของพวกนี้เนี่ยอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ลองหาดูนะคะ ลองดูตามภาพได้เลยค่ะโอ้จริงเหรอคะไหนลองดูซิทุกคน พี่โพนี่เห็นนะ ชิ้นแรกนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสเปรย์อะไรบางอย่างหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าเป็นครีมเอ่ยแต่ว่านะขวดเนี่ยพี่โพนี่สังเกตเห็นเพื่อนๆเห็นเหมือนกันปะสองขวดนี้นะคะ มีความคล้ายกันมากเลย แต่ว่านะ มันเป็นขวดไหนกันล่ะที่เราจะต้องใช้น่ะ ลองดูซิดูเหมือนว่าขวดที่เราจะต้องใช้นะคะ จะเป็นขวดนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนมาพี่โพนี่ขอถือก่อนนะนี่ชแวบเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมากดแอนิเมชันด้านล่างอันที่หนึ่งนะอะถูๆเลยอ่าเป็นการแบบว่า clean หน้านะคะทำความสะอาดหน้าเอ้ยแล้วคือหน้าเราเนี่ยมีความปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยนะคะ ทุกคนต่อไปเลยอันนี้คือขั้นตอนแรกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่สองนะคืออะไรเอ่ยเหมือนว่าจะเป็นแผ่นมาร์กหน้าหรือเปล่าเอ่ยชูแวบนะคะ แผ่นมาร์กหน้าอยู่ไหนคะเอออยู่นี่ค่ะแผ่นนี้เลยนะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยจะต้องถือเอาไว้ในมือก่อนนะคะ แล้วก็กดแอนิเมชันอันแรกด้วยค่ะ อย่าทำแบบอื่นนะคะ จะต้องทำตามขั้นตอนนี้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะเฮ้ยพอเรากดแอนิเมชันนะคะ ทุกคนดูเหมือนว่ามันจะมีแผ่นมาร์กหน้าเนี่ยสีขาวๆจางๆนะคะ แปะอยู่บนหน้าของเราด้วยทุกคนดูสิ เอาเลยค่ะคุณผู้หญิงค่ะเชิญทำขั้นตอนถัดไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนถัดไปคืออะไรวะเดี๋ยวเราเอาของวางก่อนนะคะทุกคนชแวบนะคะไหนดูซิขั้นตอนถัดไปอันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นเซรั่มอะไรบางอย่างหรือเปล่าเอ่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าเซรั่มนะคะเพื่อนๆถ้าสังเกตสีแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นขวดนี้นั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเราถือดีกว่านะแล้วก็กดไปเลยทุกคนอาชแวบนะคะพี่โพนี่อยากบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องถือนะคะแล้วก็กดแอนิเมชันแล้วก็ให้เขาเนี่ยทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะจนหน้าเนี่ยมันปิ๊งปิ๊งเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะความลับเนี่ยมันถึงจะทำได้นะเอาล่ะเหลืออันสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะเอ้ยดูเหมือนว่าจะเป็นแผ่นนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งกดออกมาแบบนี้นะถ้าเกิดว่ากดแล้วแปะไปเลยเนี่ยมันจะไม่ได้นะคะเพื่อนๆจะต้องถือแบบนี้ก่อนนะมาแล้วก็กดแอนิเมชันอันแรกแบบนี้ตามพี่โพนี่ได้เลยนะคะทุกคนอัชแวบนี้แปะบนหน้าแล้วแล้วความลับนะคะก็จะหล่นลงมาเลยอันนี้ก็คือกล่องใส่เครื่องสำอางนั่นเองนะคะทุกคนนี่สามารถใส่ของลงไปเนี่ยได้จุใจเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะทุกคนของสี่อย่างที่ต้องใช้เนี่ยจะต้องถือไว้ในมือแล้วกดแอนิเมชันให้เสร็จเรียบร้อยนะคะความลับถึงจะออกมานะขอบคุณนะคะพี่สาวที่บอกโพนี่นะสุดยอดเลยอะเอ๊ะแต่ว่านะคะแล้วความลับที่นี่เนี่ยยังมีอีกหรือเปล่าคะโพนี่สงสัยจังเลยอะมีค่ะมีค่ะแต่ว่านะคุณเนี่ยต้องลองไปถามที่เคาน์เตอร์คิดเงินนะคะคนนั้นเนี่ยเขาจะบอกคุณได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าสิฮึบชึบนะคะนี่คนนี้นะคะก็คือพนักงานคิดเงินนั่นเองอ๋อพอดีว่าหนูอยากรู้นะคะมีความลับอะไรที่นี่เนี่ยซ่อนอยู่อีกหรือเปล่าคะอ๋อมีครับผมแต่ว่านะคุณจะต้องมี Black Card ด้วยนะครับเป็นบัตรเครดิตสำหรับคนรวยเท่านั้นนะคุณมีหรือเปล่าล่ะ oh my god Black Card อย่างนั้นเหรอคะพี่โพนี่จำได้นะคะว่า Black Card เนี่ยมันคือความลับที่ถนนทางเดินช้อปปิ้งนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำมาก่อนนะคะแล้วก็เอา Black Card เนี่ยมาให้กับคุณพี่ผู้ชายคนนี้นะเพื่อนๆนะคะถ้าคนไหนอยากรู้ว่า Black Card เนี่ยเอามาจากไหนนะคะเพื่อนๆสามารถติดตามชมนะคะได้จากคลิปนี้ได้เลยพี่โพนี่นะคะพาหา Black Card ที่มันเป็นการ์ดสีดำอันนี้นั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะกลับที่เมืองหลักนะพี่โพนี่เนี่ยทำเอาไว้แล้วนะคะทุกคนต้องถนนทางเดินช้อปปิ้งตรงนี้เลยจ้ะเข้ามาดูกันเลยชแวบนะคะนี่ไงพี่โพนี่นะคะทำเอาไว้แล้วนะเพื่อนๆไปติดตามชมคลิปของพี่โพนี่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเอาล่ะกลับมาแล้วค่ะคุณพี่ค่ะหนูเอา Black Card มาแล้วค่ะแล้ว Black Card อันนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้อย่างนั้นหรอคะนี่เลยครับผมตรงที่คิดเงินนะเพียงแค่คุณเนี่ยเอา Black Card มาจ่อที่ที่ตรงนี้นะครับคุณก็จะได้ของขวัญลับมานั่นเองนะครับ oh my god ทุกคนแผ่นมาร์คทองคำนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยลองแปะดูดีกว่านะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแปะแบบนี้ทุกวันนะคะบอกเลยน่าจะต้องเนียนนุ่มมากๆแน่ๆนะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะพี่โพนี่เนี่ยปรนนิบัติผิวตัวเองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอเช็ดหน้าก่อนนะจ๊ะอ่า หน้าใสกิ้งเลย เอาล่ะต่อไปนะคะ พี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่เลยนะคะ แล้วก็พามาหาความลับด้วยที่ร้านขายเสื้อผ้าหรูหรานั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนจ้าตอนนี้นะพี่โพนี่ก็เข้ามาในร้านเสื้อผ้าหรูหราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองดูซิโหในนี้ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างเนี่ย โอ้ my god ว้าว ชุดนี้นะคะคือแบบว่าสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่ขอลองก่อนนะจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวขอหยิบหยิบซิเอทำไมหยิบไม่ได้หยิบไม่ได้นะคะ จอสั่นแล้วชึบชะแวบเฮ้ยทำไมมันหยิบยากแบบนี้ทุกคน อุ้ยแต่ว่านะ ตรงนี้ก็มีชุดใหม่อีกด้วยนะจ๊ะ อันลองตรงนี้ก่อนก็ได้นะอะชะแวบโอ้โห ทุกคนสวยปะสวยมากเลยอะแถมอันนี้นะยังมีแบบว่าเป็นเกาะอกนะคะ แล้วก็ว้าว กระโปรงระบายระบายนะคะ สวยงามมากทุกคนอะชะแวบนะคะ เฮ้ย น่ารักมากเลยนะ แต่ว่านะทำไมหมวกของเรามันยังไม่เข้านะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรค่ะ พี่โพนี่คิดว่านะ พี่โพนี่เนี่ยอยากได้ผ้าคลุมสีม่วงนี้มากเลยทุกคนอะชะแวบเฮ้ย อยู่ไหนเอ่ยเอ้ย ใส่ได้ยังใส่ได้ยังชะแวบเฮ้ยใส่ได้แล้วเพื่อนๆสวยมากนะ เดี๋ยวเรานะคะลองมาดูเนี่ยนี่ดีกว่านะอะไรเนี่ยที่ติดผมนะคะ สีทองเอเข้ากับชุดของพี่โพนี่หรือเปล่านะ พี่โพนี่คิดว่าอืมมันน่าจะยังไม่เข้านะคะเพื่อนๆงั้นใหญ่ลองอันนี้สิชึบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เพื่อนๆเห็นเหมือนกันกับที่พี่โพนี่เห็นหรือเปล่า มีใครเนี่ยสังเกตเห็นหรือเปล่าคะว่ามันมีนะคะเป็นที่คาดผมลับค่ะทุกคน นี่เลยนะเป็นสีม่วงแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะนี่แบบนี้เลยโอ้โหเพียงแค่แบบว่าเราเนี่ยเอาของออกมาใช่ปะเราก็จะมาเจอที่คาดผมสีม่วงแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน เอ๊ะแต่ว่านะเพื่อนๆพี่โพนี่นะ สังเกตเห็นชุดตัวเองเนี่ยพี่โพนี่คิดว่าถุงมือมันไม่น่าจะเข้านะคะเดี๋ยวขอถอดออกแล้วกันนะอ่าชวบชวบชวบนะคะ รองเท้าเนี่ยก็ไม่เข้านะเอ แล้วเราเนี่ยจะไปเอารองเท้าสวยๆจากไหนเอ่ยเดี๋ยวดูในร้านซิในร้านนี้เนี่ยมีหรือเปล่านะชวบเฮ้ยไม่มีอ่ะทุกคนแต่ว่านะเขามีแบบว่าเป็นที่คาดผมสวยๆเลยนี่พี่โพนี่ใส่เลยนะคะโหสวยงงสวยงามมากนะชุดนะคะ กระโปรงเดทเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะว้าว แล้วก็นี่นะคะมีแบบว่าเป็นห้องลองชุดด้วยค่ะทุกคนน่ารักสุดๆเลยนะวิพี่พนักงานเนี่ยก็ใส่แว่นตาแบบใหม่นะคะ แล้วก็เป็นชุดแบบใหม่ด้วยค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเสื้อผ้าหรูหรานะคะ บอกเลยว่าในนี้เนี่ยมีความลับเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้จริงเหรอคะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะเอความลับอยู่ไหนเอ่ยเอของที่ฉันหาอยู่เนี่ยมันอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลยอะสวัสดีค่ะคุณป้าคะนั่งทำอะไรอยู่อย่างนั้นหรอว้าว ดูเหมือนว่าคุณป้านะคะ ทุกคนกำลังใส่แว่นตาแบบใหม่ แล้วก็รองเท้าแบบใหม่ด้วยค่ะเพื่อนๆเฮ้ยยังไม่หมดนะจ๊ะคุณป้านะดูเหมือนว่าจะมีเป็นกำไลแบบใหม่ด้วยนะคะทุกคนอะขอเลยละกันนะคะโหเจอของดีนะคะเพื่อนๆกำไลมุกนะ อันนี้พี่โพนี่ชอบมากนะจ๊ะคุณป้าคะกำลังหาอะไรอยู่งั้นหรอ เออสวัสดีจ้ะพอดีว่าฉันกำลังหาโล่ทองคำอยู่นะไม่รู้มันอยู่ไหนนะหามาตั้งนานแล้ว หาในสมุดหนังสือก็หาไม่เจอเลยนะจ๊ะเธอพอจะรู้ไหมจ๊ะว่าอยู่ไหนนะโอ้โล่ทองคำเหรอคะอย่าบอกนะว่าเป็นตุ๊กตาทองคำหรือเปล่านะโอ้ถูกแล้วจ้ะเธอรู้ได้ยังไงเนี่ยเอามาให้ฉันหน่อยสิจ้าฉันเนี่ยจะให้ความลับกับเธอนะ ไปกันทุกคนพี่โพนี่รู้นะคะว่าเจ้าตุ๊กตาทองคำเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่เลยค่ะเพื่อนๆเป็นที่โรงหนังนั่นเองนะจ๊ะเข้าไปดูกันชวบนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะพี่โพนี่อยากบอกว่าขอรองเท้าก่อนละกันนะคะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรองเท้าใส่นะจ๊ะเอ้ยชืบนะคะโหสวยหรือเปล่าล่ะมีรองเท้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยพี่โพนี่อยากบอกนะคะว่าเจ้าตุ๊กตาทองคำเนี่ยมันคือความลับนะคะที่อยู่ที่โรงหนังที่นี่นะเพื่อนๆนะคะจะต้องไปหาม้วนฟิล์มมาก่อนนะจ๊ะทุกคนถามว่าเอ๊ะม้วนฟิล์มพิเศษอันนี้เนี่ยหามาจากไหนเอ่ยพี่โพนี่นะคะทำคลิปบอกความลับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในคลิปนี้แล้วนะเพื่อนๆสามารถไปติดตามชมได้นะคะแล้วก็ไปเอาม้วนฟิล์มแบบนี้เนี่ยตามพี่โพนี่ได้เลยนะจ๊ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ตรงนี้ค่ะทุกคนนี่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยแปะลิงก์คลิปนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปหาเจอนั่นเองนะอ่าถือไปเลยค่ะทุกคนอาจจะแวบนะเดี๋ยวเรากลับไปหาคุณป้าเขากันดีกว่านะเชื่อบเลยอ่ามาแล้วค่ะเพื่อนๆคุณป้าคะหนูกลับมาแล้วค่ะอันนี้หรือเปล่าคะโอ้ถูกต้องแล้วจ้ะโอ้หนูจ้าทำไมเก่งแบบนี้เนี่ยมามาเดี๋ยวป้าเดี๋ยวขอถือหน่อยนะจ๊ะนี่ชะแวบเลยเดี๋ยวป้าจะให้ความลับหนูนะจ๊ะอะเต้นเต้นเต้นจ้าโอ้ my god ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้ที่ตกแต่งอีกแล้วนะคะเป็นแบบรูปดาวเลยแต่ว่านะตอนนี้เนี่ยพี่โพนี่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเจ้านี่เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้อีกนะก็อาจจะมีความลับใหม่ในอนาคตอีกก็ได้นะคะเพื่อนๆเออเออฉันเห็นว่าเธอเนี่ยถือ black card อยู่นะจ๊ะแม่หนูฉันอยากบอกว่า black card อันนี้เนี่ยมันมีความลับอยู่ที่นี่ด้วยนะจ๊ะหนูเนี่ยลองเอาไปให้ที่เคาน์เตอร์ดูสิจ๊ะโอ้อะไรนะคะคุณป้ามีความลับอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอคะโอ้รอช้าอยู่ใยล่ะทุกคนมาเร็วมาเร็วอะชืบชืบชืบเลยนะพี่โพนี่คิดว่านะนี่เลยเพียงแค่เรานะเอา black card เนี่ยมาติดแบบนี้ค่ะทุกคนโอ้ my god ทุกคนโหน่ารักแบลแบลขี้ขู่เลยนะจ๊ะแหมเราเนี่ยอยากใส่นะจ๊ะอ่าใส่เองเลยละกันโหทุกคนพี่โพนี่คิดว่านะเจ้าอันนี้เนี่ยที่คาดผมนะคะเป็นรูปเพชรเพชรเลยนะเหมาะกับชุดนี้ของพี่โพนี่มากเลยทุกคนดูดิเราเจอที่คาดผมความลับสองอันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆดีมากๆเลยอะอ่าเดี๋ยวติดไว้ให้พี่เขาละกันนะจ๊ะอะชึบเอาติดไม่ได้อีกอ่ะไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่านะพี่โพนี่สังเกตเห็นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอะชุดคุณผู้ชายนะคะเต็มไปหมดเลยว้าวมีชุดสูทนะคะออกงานด้วยหุ้ยแล้วก็มีมงกุฎด้วยค่ะทุกคนน่ารักนะมีหลากหลายสีเลยนะจ๊ะโหแล้วชุดสูทคุณผู้ชายนะคะก็ดูเท่มากเลยเอ๊ะแต่ว่านะคุณพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขานั่งงงอะไรกันเนี่ยเออหวัดดีครับพอดีว่าผมไม่รู้ว่าว่าเน็กไทที่แบบว่าดูแพงๆหรูหราเนี่ยต้องไปหาจากไหนอะครับผมอะมีการ์ดความลับอันนี้แต่ว่าผมไขปริศนาไม่เป็นนะครับเอ๊ะอะไรนะคะการ์ดความลับอย่างนั้นหรอหุยดูเหมือนว่านี้นะคะทุกคนพี่โพนี่สังเกตแล้วมันน่าจะเป็นรูปเน็กไทหรือเปล่าเพราะพอเรามองดูตรงนี้เนี่ยว้าว มันมีเน็กไทตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนแล้วก็สีสันตรงนี้เนี่ยดูคล้ายคลึงกันมากเลย หรือว่านะ อย่าบอกว่าเราเนี่ยจะต้องเรียงตามนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูซิสีชมพูนะคะ เรียงไว้ด้านขวาบน แล้วก็ต่อไปสีแดงถูกแล้ว แล้วก็ถัดมาสีขาวพี่โพนี่คิดว่านะด้านบนเนี่ยมันมีแต่เน็กไทยาวๆนะคะ พี่โพนี่เนี่ยจะเอานี้เปลี่ยนนะคะ เอาอันยาวไว้อยู่ข้างบนละกัน แล้วก็นี่นะคะ สีขาวนี้เอาไว้ตรงนี้ชวบนะแล้วก็นี่เลยทุกคนชึบเฮ้ยได้อะไร ว้าว ดูเหมือนว่าเรานะคะจะได้เน็กไทมาค่ะเพื่อนๆสุดยอดเลยอะนี่ใส่ให้เลยนะคะ คุณผู้ชาย โอ้ชัยโยชัยโยในที่สุดเนี่ยเธอก็หาความลับให้ฉันได้แล้วอ่ะนี่แหละเน็กไทที่ฉันอยากได้อะสุดยอดเลย ดูเหมือนว่าเรานะคะจะสามารถหาความลับที่แบบว่าดีมากๆให้กับคุณผู้ชายได้เลยนะโอ้โหแล้วดูสิพี่โพนี่นั่งทีนะคะ กระโปรงเนี่ยบานขึ้นมาเลยทุกคนโอ้ระวังโป๊ด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยจะใส่ชุดนะว้าว แล้วก็ตรงนี้นะคะเฮ้ยมีแบบว่าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ยืนอยู่ด้วยเนอะแล้วก็มีห้องลองชุดนะคะ ส่วนชุดตรงนี้หุยมีเป็นเสื้อกล้ามด้วยอย่างนั้นเหรอสุดยอดเลยนะเอ้ยแล้วก็มีแบบว่าเป็นเสื้อคลุมด้วยนะคะ ทุกคนเอแขวนได้หรือเปล่าทำไมแขวนไม่ได้เนี่ยหรือว่ามันน่าจะบั๊กอยู่นะคะเพื่อนๆอ่ะพี่โพนี่ลองแขวนชื่อเฮ้ยได้แล้วทุกคนสุดยอดเลยพี่โพนี่ชอบกางเกงนะอ่ากางเกงกับเสื้อตรงนี้คือแบบน่ารักมากนะจ๊ะเอาล่ะพี่โพนี่คิดว่านะที่นี่เนี่ยความลับยังไม่หมดแน่เลย เดี๋ยวเรามาดูซิเฮ้ยตรงนี้นะคะเพื่อนๆพี่โพนี่สังเกตเห็นมันมีเนี่ยเป็นโคมไฟ แล้วมันก็สามารถขยับได้ด้วยค่ะทุกคนชวบเลย แล้วตรงนี้เนี่ยมันมีความลับด้วยนะเอ ความลับอะไรวะเฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็น เอ็ก เอ็ก โอ โอ ใช่ปะมันเหมือนกับเครื่องหมายกากบาทแล้วก็เครื่องหมายถูกหรือเปล่าเอ่ยพี่โพนี่คิดว่านะ มันต้องเกี่ยวข้องอะไรเนี่ยกับโคมไฟในร้านนี้แน่เลยนะจ๊ะเพื่อนเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะเอ ความลับอันนี้เนี่ยทำยังไงเหรอคะคุณพี่ขาเออเธอได้กระดาษความลับนั้นมาแล้วเหรอจ๊ะฉันอยากบอกว่าโคมไฟในร้านนี้นะจ๊ะเธอเนี่ยจะต้องเปิดแล้วก็ปิดให้ถูกต้องตามสัญลักษณ์นี้ก่อนนะ ความลับเนี่ยถึงจะโผล่ออกมานั่นเองนะจ๊ะหนูน้อยอู้แบบนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวลองดูซิเขาบอกว่ากากบาทกากบาทสองอันนะจ๊ะพี่โพนี่คิดว่าเราเนี่ยจะต้องปิดไฟตรงนี้นะคะหนึ่งแล้วก็ปิดไฟตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ต่อไปเราก็เปิดทิ้งไว้หนึ่งนะจ๊ะแล้วก็อีกหนึ่งแล้วก็ต่อไปดวงไหนเอ่ยดวงนี้นะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้กากบาทนะจ๊ะอ่ะเราก็ปิดไปนะ แล้วก็ถัดไปเราจะเปิดเอาไว้นะเออันไหนว่าอันไหนว่าอันนี้เปิดเอาไว้ทุกคน แล้วก็ถัดไปเลย อันนี้นะจ๊ะเขาบอกให้เราเนี่ยกากบาทนะก็คือเราจะต้องปิดชึบเฮ้ยความลับออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆว้าว ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้เป็นแว่นตามานะจ๊ะไหนลองใส่ดูซิชึบเลยเฮ้ยดูเหมือนว่าจะเท่มากเลยค่ะเพื่อนๆดูดิโอ้มีความแบบหรูรงหรูหรามากๆเลยนะเนี่ยอ๋อสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่หาเน็กไทให้ผมอะแล้วก็แว่นตาแสนสวยด้วยครับ ขอบคุณจริงๆนะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ชายค่ะโหสุดยอดเลยนะเนี่ยความลับเนี่ยได้ของหรูหรามาด้วยอะทุกคน เอ๊ะดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะหาความลับในร้านนี้นะมาเยอะมากๆแล้ว แต่ว่านะพี่โพนี่ก็ยังสงสัยอยู่ดีอะทุกคนว่าความลับเนี่ยมันหมดแล้วหรือยังอะนี่พี่ชายคะพี่ชายคะที่นี่เนี่ยยังมีความลับอยู่อีกหรือเปล่าคะโอ้ความลับอย่างนั้นเหรอครับ มีครับผมนี่เลยการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นปริศนาลับยังไงล่ะ เอ๊ะความลับนี้อย่างนั้นเหรอดูๆแล้วเนี่ยนึกไม่ออกเลยอะว่าต้องหายังไงอะมีใครรู้บ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าเพื่อนๆรู้กันนะว่าความลับอันนี้เนี่ยต้องไขปริศนายังไงช่วยคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะพี่โพนี่เนี่ยก็พาเพื่อนๆหาของขวัญลับมาเยอะมากๆแล้ว ถ้าเกิดว่าชอบกันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่โพนี่ด้วยนะ คลิปนี้นะคะพี่โพนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยจ้ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ